จัดงามๆ อันนี้จักถุงเท่าใดนี่ เบิ่งซะก่อน
โดย โดย โดย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ไปป้าลุงก่อน
มันเป็นสายบ่
เป็นสาย
จักห่อบาดนี้ โดย รุ่นซื้อมาลูก โดย โดย
สอง สี่ หก แปด 10 มีสามสาย
โดย รุ่นฮิป รุ่นฮิป
ห้อยใส่ๆ หน่อยเบิ่ง
อย่าไปมุดอยู่นะหั่นนะ
เบิ่ง เบิ่งหล่าห้อยนี่ก่อน
ต้องใส่เหล็กใส่หยังห้อยลงมาเลยเนาะสู
เออ คันแบบว่าฮ้านต่ำนะ เขาก่อเหล็กลง เบิ่ง เบิ่ง บักหล่า เอาขยะถิ่ม บักหล่า เอาขยะถิ่ม
เดี๋ยวเอายานะไปถิ่มลูก โอ๊ย ปวดขานี่ ยังลูกยัง ใส่แซนด์วิชกูเด้
มา มา พ่อสิเอาไว้
แซนด์วิชกูนำมาไว้ใส่อัน ใส่บาตรเด้อ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด คายมาแม่ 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 กินอยู่บ่ กินอยู่บ่
หยุด หยุด
แม่ แม่ มันกินโฟม
ไผ สบายดีพี่น้องป้องปาย ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาผัดมาเจออัน ปูนผัดเปิดไว้ ผัดบ่ปกปูนให้กู กูว่าแล้ว กูคันปากมาตั้งแต่หนทางพู้น
มันสิบ่แข็งเบิดบ่ปูน
ห่วย ถ้าฝนตกแฮงมันก็แข็งหั้นแหล้ว ฝนถืกมาหลายเติบ ฮั้วก็บ่ปิด
โอ้ย เกือบมาตายเลยนะ ว่าเขาต่ำหัว
ยัง
เต็มสอบแล้วเดี๋ยวนี้นะ
กำลังกระโดดแวบอยู่ตรงนี้ โคตรมัน
เอาเกิบไปนำโลด แม่นเคยจ่อยว่านี่ เอาเกิบมันนี่ ใส่มันนี่กิน
ตั้งเอาแต่ต้นแห้งๆ นะ
โน่จนหักปากมันก็อยากได้เอา
กิจวัตรประจำหัวใจ คือโทรหาเธอทุกวัน
มาเต็มสอบอ่ะ
เวียมายังเวีย มานำบักทิวมาบ่
ยายไม่ได้ให้ว่ามาหรอก
เวีย มานำบักหมู เสี่ยวมึงบ่
ยายไปสอบ
มันคือหน่อยกว่าเก่าบางเวีย เวีย บ่มีเวียกแล้วเตรียมตัวมาเกี่ยวข้าวซอยกูเด้อเวีย นี่แหละ กูสิได้เกี่ยวข้าวแล้วได้อนี่
มันกินขี้หมูหลายมันเลย
มันอยากมาเวียนะ แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำไม่ให้มันมาได้ มันก็เลยไม่ได้มา
10 ไปก็ออกเบิดบ่
พอแล้ว มันเปียก มันสิหนักแล้วฮะ สูสิหามบ่ได้นะ
เวียยืนเนี่ยรถนะ
ไปเอาสลดมึงผู้เป็นยังอ้วน เอาลงไปพุ้น
ไปใช่ปะลูก คือทางล่างตัว
หามมาเข้าไปไว้บ่อนอันหมากบวบเด้อ
ล่างเอาไปเลยเด้อ
ดีๆ ดีๆ หามซอยกันนะ หามซอยกัน คันปากยิกๆๆๆมา ว่าสิด่ามันคักๆ ว่า ถ้าฝนตกห้ามมัน บ่อนเขาเทปูน มาตอกมา เพราะว่าปูนก็บ่ปกให้ตั้งเท่าใดสอบ สิว่าแนวใดซะพี่น้อง ปูนน่ะบ่พอดอก ยังสิได้สั่งมาอีกอยู่ สั่งมาเพิ่มอีกอยู่ หัวหินคือหน่อยแท้ว่าบาดนี้ หินคือเหลือหน่อยแท้ ทรายมันยังบักหลาย หน้าที่ก็บ่มีหยังหลายดอก เด็กๆ ก็ได้ ป้าลุงเอ๋ย ก็เบิ่งงัวเบิ่งควาย เบิ่งไปเบิ่งมาก็ให้มันกินข้าวนำ อันดำนาไว้นะ ดำนาไว้เผื่องัวเผื่อควายนะพี่น้อง ยามกลางคืนเฮาก็เปิดไฟไว้ให้นี่ ไฟไล่ยุง แต่จักไล่ได้หรือบ่ บ่ทรงสิไล่ได้ดอก ยุงก็หลายหลาย ตื่นเช้ามาเขาก็เอาออก เอาไปเอาเฟืองมาให้มันกิน เอาหญ้ามากินแหน่ ฝนพาขึ้นมาตกบ่บาดนี้บ่ สิเข้าสวน สิไปใส่ฝุ่นอันหมากบวบ ไปดีกว่า ตากฝนบ่ได้เด้องัวน่ะ หนาว งัวก็ไฮโซเนี่ยได้ซุมื้อนี่ก็ได้ มีคอก มีหลังคา บ่คือสมัยแต่กี้ แต่เฮายังน้อย ตากฝนหนาวสิตายกะ แต่ว่าพยาธิแล้วก็เชื้อโรคนะบ่ค่อยมีได้พี่น้องแต่กี้ มันก็ใช้ชีวิตมันปกติ พวกสัตว์เลี้ยงก็ได้ ทุกมื้อนี้ โอ้ย ตากฝนหน่อยหนึ่งบ่ได้แล้วมันก็ป่วยเพราะมันได้ มันก็ป่วยเพราะมัน ส่วนไก่นี่เวลาเกี่ยวข้าวนี่ก็สิขัง เพื่อเกี่ยวข้าวแล้วนะจะเป็นหล่อย <laughs> จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต จะสิตายย้อน ซุมื้อนี้บ่ได้ขัง ปล่อย โอ้ย ฟ้าเหลื่อม บักแฮง ไปใส่ฝุ่นอันนั้นก่อน หมากบวบมาก่อน โอ้ย มีแต่ไก่ น่ะเริ่มสิล้มแล้วบ่นี่ ข้าวนี่ อ๋อ พี่น้อง ทางเดินแทบสิเดินบ่ได้แล้ว เออ ฮู้แล้ว ต้องเอาไม้มาคือคืนเด้นี่ ดู เป็นเปียง งามอีหลี ประวัติศาสตร์ข้าวสองไฮ่นี่บ่เคยงาม บ่เคยงาม พาดตั้งแต่เฮ็ดนามา หากะ 4 โมงกว่าหนึ่ง มืดแล้ว โอ้ มีฮอดหมากอึ โอ้ย ถัง พี่น้องป้องปาย เด้ ข้อยสิใส่ฝุ่นอันนี้ หมากบวบข้อย เผื่อได้กินเนาะ ถ้าลุ้น ถ้าเบิ่ง ถ้าชมนำกันพี่น้อง สิพอได้กินหมากอยู่บ่ ต้องได้กิน ลงมือซะขนาดนี้ ถ้าข้อยลงมือเฮ็ดหยังแล้วต้องสำเร็จ บางทีบางอย่างก็เจ๊งพี่น้อง <laughs> บางอย่างก็เจ๊ง อย่าพาไปเชื่อทุกอย่างเด้อ บางอย่างก็เจ๊งคือกัน เข้าสวนใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นอัน อิหยังเกาะ หมากบวบเรียบร้อย ในไส หนู มึงคือบ่ไปเก็บหนู ถั่วดินมึงนี่ ตากเอาขึ้นเทิงโลด เด้นะ บ่อนหวดนะ ภาษากระเทิงล้างตู้เย็น คนกะลิ้นแย่ๆ พรุ่งนี้วันพระ อย่าว่าเด้อ ฝนสิแฮงมื้ออื่น ตอนเฮามาแต่ในเมืองเนาะ ถ้าฝนตกแฮงอีหลี ทางกะเปื้อนว่าซั่น ก็ได้หยังแหน่มา เท่าใดก่อนนี่มึงนะ อันนี้ 40 นะ เฮาต้องซื้อท่อ เออ เฮาต้องซื้อท่อมาต่ออีกแม่นบ่นี่ เออ เออ กูเข้าใจแล้ว ซื้อท่อมาต่อมาจากข้างใน สาเหตุนะ
ซื้อท่อก็ต้องซื้อเกลียวอีก เกลียวนอกอีก
มาเนี่ย
ซื้อเกลียวกับ
โอ้ย โตมากิน